ก่อนเข้ามาทำงานผมไปซื้ออุปกรณ์มา อุปกรณ์หมูครับ เป็นผักเป็นเครื่อง อันนี้จะเป็น คอหมู เอาไปหมักวันนี้ อันนี้ มีพี่ที่ตลาดจำวันเกิดพ่อได้ เขาก็เลยฝากมาให้คุณพ่อด้วยขอบคุณมากครับ พี่อะไรจำชื่อไม่ได้แต่ผมว่าอัดคลิปไว้สั้นๆ อัดไว้หกวิ
วันนี้ของเต็มท้ายรถพี่เบียร์เลยครับ ทั้งหมูแล้วก็ผักครับ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของป๊าป๊า พี่เบียร์ไปตลาดเองเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าอยากจะทำกับข้าวให้กับป๊าป๊าทาน จริงแล้วเมื่อเช้าพี่เบียร์ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เพื่อเคลียร์งานตัวเองให้เสร็จ เพราะว่าจะได้มีเวลาทำกับข้าวให้พ่อทานในวันเกิด
หมูสับอะไรอย่างเงี้ย ลองดูลองดู
ไม่รู้ว่าเมนูวันนี้จะเป็นอะไรนะครับ แต่เห็นแค่นี้คนเป็นพ่อก็ภูมิใจแล้วครับ ใส่ชุดช่างแต่พอคลุมด้วยผ้ากันเปื้อนแล้วดูเป็นพ่อครัวขึ้นมาอยู่นะครับ
ได้ไหม
ไหนคือคืออยู่คืออยู่
สก สกสกปรกพอๆกัน ไป สวัสดีครับเชฟ วันนี้นะครับ เชฟเบียร์จะมาทำอาหารที่เมนูที่มีชื่อว่า คอหมูย่างกันนะฮะ วันก่อนอาจารย์ทำอะไรนะ พ่อทำอะไรนะ ขาหมู วันนี้จะทำเป็นคอหมูนะฮะวัน
สรุปเป็นเมนูคอหมูย่างนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ต้องลุ้นกันต่อไป กินได้บ่น้อ <laughs>
เห็นพ่อบ่นไง อยากกินคอหมูย่าง ไม่ได้ทำให้สักทีก็เลยครั้งนี้ก็ถือโอกาส ทำคอหมูย่างให้พ่อกินนะฮะ ไม่รู้อร่อยไหมสูตรพิเศษฮะ รู้ไหมผมเอาสูตรนี้มาจากไหน พิเศษเลยสูตรเนี้ยรู้ไหมว่าเอาสูตรนี้มาจากไหน
จากไหนฮะ
ผมอะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ search หา
ฟังแล้วรู้สึกขอบคุณสำหรับสูตรพิเศษจากอินเทอร์เน็ต มั่นใจขึ้นมากเลยลูก ดูจากการปรุงการโขลกแล้วน่าจะได้อยู่นะครับ แต่ล่าสุดตักน้ำตาลยังไงให้ก้นทะลุ
เจาะเข้าไปลึกเกิน
ทำไมอะ
นี่ไง
เอ้า
จริงจังกับการทำอาหารมากเกินไปอ่ะ ผมลืมใส่อะไรบ้างนะ รสดีรสปลารสปลาเติร์ดเติร์ด
แล้วก็ลืมว่าใส่เครื่องปรุงอะไรไปบ้าง โอ้ยพี่เบียร์เอ้ย
ใช้ช้อนตวงทำไมครับเมื่อกี้
เอาเทไว้ก่อน ดีเลยอ่ะ
เอ้าจริงเหรอ
ใช่แต่ว่ากลัวมันจะเค็มน้อยไปเวลามันไปโดนหมูอ่ะเราจะทำยังไงดีอ่ะหรือว่ามันก็พอดีแหละ
ปากก็บอกว่าอร่อยนะครับแต่หน้าตาดูไม่มั่นใจเลยสรุปว่าหนูรู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆใช่ไหมลูก
มีข้าวนี่กินได้เลยนะ อันนี้น้ำหมักเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอา แขนหมูคอหมูคอหมูไม่แก้ให้เลยเอาคอหมูเนี่ยใส่ลงไปฮะแล้วก็จะมีเป็นชิ้นแบบนี้หั่นไว้แล้ว อันนั้นจะชิ้นเล็กสุดแล้วก็จะมีชิ้นนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจริงๆเขาต้องบั้งนะเนี่ยแต่ว่าผมไม่บั้งดีกว่า คิดสูตรได้เมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
แต่พอเอาหมูลงไปหมักแล้วหน้าตาดูดีเลยนะครับ
หลังจากหมักหมูเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำเมนูที่สองก็คือ พริกหยวกย่างก็คือจะมีการยัดไส้ไก่เข้าไปเมื่อกี้ได้ปั่น ผมปั่นไปแล้วล่ะปั่นไก่ไปแล้วนะครับปกติเขาจะใช้หมูกันเนาะแต่ว่าครั้งนี้ไม่รู้ว่าเจออะไรก็หยิบมาในตลาด <laughs> ก็เลยลองทำไก่ดูไม่รู้จะอร่อยไหมไป
เจออะไรก็หยิบมาเป็นการจ่ายตลาดที่ถูกต้องมากพ่อภูมิใจในตัวหนูมากลูก
เริ่มเลย
สรุปตอนนี้พ่อกลายเป็นหนูทดลองในเมนูใหม่ของลูกในวันเกิดนะครับขอบคุณมากเหลือเกินประทับใจมากเลย
ใครเห็นว่ามันทำผิดอะไรยังไงแนะนำก็ได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้ แต่ถ้าไม่ล้างมันจะเผ็ดมากเลยนะ ก็ต้องล้างอะเนาะ เนี่ยเวลามีเมนูอะไรแปลกๆใหม่ๆมาจะมาทำให้พ่อกินก่อน <laughs> ไม่รู้มันดีไหมเนี่ย แต่พ่ออยากให้ลองชิมอันนี้ฮะอันนี้เพิ่งทำครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย คอหมูย่างมันเป็นอาหารเบสิกที่แบบว่าทุกบ้านอ่ะเขาก็ทำกันเวลามีงานปาร์ตี้สังสรรค์อะไรก็จะคอหมูย่างคิดอะไรไม่ออกก็คอหมูย่างคอหมูย่าง แต่เมนูเนี้ย ทำไมมันทำยาก <laughs> ไม่ยากหรอก แต่ระวังพริกเข้าตาแค่นั้นแหละ
แต่พอเอาหมูยัดไส้ไปในพริกแล้วดูดีเลยนะครับ เชฟเบียร์ดูชำนาญมากเลยนะครับแต่ว่าซีลยังไงให้ไส้แตก
<laughs> เละเลยแต่ว่าเนื้ออยู่ข้างในไม่เป็นไรอันนี้ปิ้นได้พอเราทำให้มันสุกแล้วก็โอเคสบายใจ
ฉันก็รู้ว่าเธอต้องไปสักวัน
ช่วงรอพ่อกลับบ้านซ้อมมินิคอนเสิร์ตในบ้านแบบคนเดียวชิวๆเลยครับ
หยิบหนังสือเล่มเดิมขึ้นมา ค่อยๆเปิดอ่านมัน
ส่วนพ่อเวคำแพงแล้วก็อากุ้งตอนนี้ก็หาซื้อของมาทำกับข้าวเหมือนกันนะครับแต่ว่าอากุ้งตัวเล็กลงมากเลยและนี่คือผลของอมริต้าสูตรใหม่นะครับใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มั่นใจในสูตรมากๆแต่สำหรับใครที่อยากได้อมริต้าสูตรเก่ายังสามารถสั่งได้นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยครับ
เห็นเลยลูก มาเห็นแค่นี้
ไป ต่อได้ยัง
ไปแล้ว
ตอนนี้พวกเราก็ได้เมนูหมูกระทะเมนูเดิมของบ้านเรานะครับ <laughs> ทุกคนไม่ว่าจะเทศกาลไหนวันเกิดใครหมูกระทะต้องมาที่หนึ่งนะครับแล้วก็ซื้อของแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะขนของขึ้นรถกันแล้วก็ไปเตรียมกับข้าวรอป๊าป๊าที่บ้านกันนะคะ
ป๊าป๊ากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้ใส่ชุดขาวเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดนั่งปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำพิธีในเรือนครูทั้งวันเลยครับ
ไฟสวยว้าว
มาถึงบ้านยิ้มได้เลยครับเพราะว่าเห็นโต๊ะที่ลูกเตรียมไว้ให้สำหรับวันเกิดเราในวันนี้
ว่าแล้วจะต้องจัด อ๋อใส่ผ้ากันเปื้อนด้วย
แอบขำพี่เบียร์นิดหน่อยนะครับเพราะว่านานๆทีจะได้เห็นใส่ผ้ากันเปื้อน
เดี๋ยวไม่สะอาด
ตอนตอนตอนกลางวันเป็นช่างตอนเย็นเป็นพ่อครัวเหรอ
ก็เลยต้องใส่ชุดนิดนึงนะกันจะ
ทำเมนูอะไร
แบบ
เอ้อ้วนทำเมนูอะไร
แต่ก็แอบแซวอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่เบียร์ตุ้ยหนุ่ยขึ้นเยอะมาก วันนี้ได้เค้กแล้วก็ของขวัญวันเกิดเต็มบ้านเลยนะครับทั้งจากลูกศิษย์แล้วก็จากเพื่อนๆขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ คำแพงพ่อเวอากุ้งกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับสรุปเมนูวันนี้ของซอเวหมูกระทะครับมีดอกไม้มาฝากป๊าป๊าด้วย
อ๋อหนูเลือกเองเลยเหรอลูก ใครเป็นคนเลือกดอกไม้ให้ป๊าป๊าครับไปไหนอย่าเพิ่งใจเย็นๆสิใครเป็นคนเลือกดอกไม้ให้ป๊าป๊าเอาคุยว่า
พ่อเว
น่ารักจังหอมไหมลูก
ดอกบัวตันเหรอครับ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบครับหนูรู้จำได้ใช่ไหมว่าป๊าป๊าชอบดอกบัวตัน แล้วหนูจะไปไหนเนี่ย จะเดินไปไหนทำไมไม่ดูกับป๊าก่อนไปดูพี่พี่เบียร์เหรออ๋อไปดูของขวัญป๊าป๊าไปลูก
คำแพงตื่นเต้นกับของขวัญของป๊าป๊านะครับให้ดอกไม้เสร็จรีบวิ่งไปเลยได้หอมแก้มแป๊บเดียวเอง
อ๋อของขวัญวันเกิดป๊าป๊าลูก อันนี้ลูกศิษย์ป๊าป๊ามาฝากครับ เอามาฝากไงลูกก็เป็นของขวัญวันเกิดอันนี้เค้กป้าบัวมาฝาก อันนี้วุ้นก็ลูกศิษย์ทำมาให้ทำมาฝากเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นเค้กเหมือนกันครับ หนูหาอะไร อันนั้นก็เค้กลูกเค้กหมดเลยมีแต่เค้กวันเกิดเต็มบ้านเลยลูก
พี่เบียร์ทำอะไรคะ
พี่เบียร์ทำหมูย่าง
เอาหมูย่าง
จิ้มคอหมูย่าง
พี่ไม่เคยทำน้ำจิ้มของหมูย่างเลยอุ้ยเค้กน่ารักจังเลย
ลูกบ่าวแม่ คือฉันยกพี่เอมือเดียวได้
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าผมตัวเล็กเกินไปหรือว่ากุ้งแรงเยอะนะครับกุ้งอุ้มผมแค่มือเดียวลอยเลยครับ และตอนนี้ครัวของเราเริ่มวุ่นวายแล้วนะครับเพราะว่าทุกคนรุมทำกับข้าวกัน หลังจากที่พี่เบียร์ชิมแล้วดูหน้าแล้วไม่ค่อยอุ่นใจสักเท่าไหร่เลย
อืม อร่อยอย่าบอกใครอย่าบอกใครให้มากินอีกนะไป
นี่นะครับเห็นพี่เบียร์จุดไฟแล้วก็ กลัวพี่เบียร์ร้อนแล้วก็มันมีเยอะเนาะกลัวแบบสุกไม่ทัน เมื่อกี้ไปหาของก็เลยเจอเตาย่างพอดีเตาย่างไฟฟ้า เดี๋ยวจะมาย่างช่วยพี่เบียร์อีกแรงหนึ่งนะครับ จะได้กินของอร่อยกันเร็วๆไม่พวกก็มาคือแบบอยากพี่เบียร์นาใหม่ก่อนจนกว่าจะได้กิน
ขอเป็นชิ้นเล็กก่อนนะแบบ test ก่อน test ไฟก่อน
พี่เบียร์เริ่มย่างคอหมูย่างแล้วนะครับ คำแพงพูดแบบไม่ถนอมน้ำใจพี่เบียร์เลย
ครั้งแรกเลยที่ทำคอหมูย่างอันนี้เป็นครั้งแรกเลย
กินได้เนาะ
กินไม่ได้
อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> อะไรนะ
กินไม่ได้
ลองกินดูแล้วคำแพงจะติดใจ
ไม่ติดใจ
เออ ฝีมือพี่เบียร์ในที่สุดแล้ว
ไม่ติดใจ
แต่ฝีมือพี่เบียร์ดีถูกต้องไหม
นี่ไงฝีมือหนูดีกว่าอีก
หมูกระทะแน่ๆเลย ถ้าเป็นชิ้นแบบนี้
จริงๆมันเป็นหมูแดดเดียว
หมูกระทะเลย
มันเป็นเนื้อหมูแดดเดียวแต่เราเอามากินเป็นหมูกระทะ
อ๋อเหรอแต่ว่าชิ้นมันสวยนะ
อันนี้ ล้อเล่นก็หมูกระทะนั่นแหละค่ะ รักดอกหยอกดอกเร่ง
พ่อเวก็หยอกเก่งอยู่นะคำแพงบอกว่าหนูจะเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าแล้วนะแล้วก็วิ่งหายไปเลยแล้วก็ไปป่วนอากุ้งที่กำลังห่อของขวัญอยู่ในบ้านครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นจริงๆแล้วนะ
หรือเอ้าเดี๋ยวจะเป็นจริงๆเลยเหรอครับ
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
มันจะเซอร์ไพรส์เหรอ
ไม่มีใครบอกเลยนะซีนซีนใครเนี่ย คำแพงเซอร์ไพรส์เองหรือเปล่าเซอร์ไพรส์ตั้งกองเลยนะเนี่ยแพง
ไหนเดี๋ยวสิ
รอสิ
เพลง มาเร็ว คำแพงแกเมื่อกี้คำแพงมาแย่งกล่องแล้ววิ่งออกไปข้างนอกเลยจะเอาไปให้พี่ดู เกือบแล้ว
ก็จะมีความไหม้นิดนึงนะฮะ
คอหมูย่างของพี่เบียร์หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับและพ่อเวชิมเป็นคนแรก
เป็นเดียวเล็ก
ยังไงพี่เวียยังไง
ตรงไหนตรงไหนพี่บอมใช่ไหมเมื่ออร่อยมาก
สูตรนี้ทำ
และก็ซอเวการันตีว่าอร่อยมากครับแต่ว่าป๊าป๊ายังไม่ได้ชิมนะครับ
ไม่ได้ว่าทำยังไงเมื่อกี้นี้
ช่ำหมูนุ่มมาก
ไม่นัวได้ยังไงล่ะคุณ ย้อนกลับไปดูภาพ
อร่อยมาก
ไม่เหลือได้กินแล้วย่างใหม่เลยเบียร์
ย่างไว้รอเลยค่ะ
ไหนป๊าป๊านั่งไหนอ่ะ
ป๊านั่งตรงนี้
อ๋อหนูนั่งหัวโต๊ะเหรอครับ
หนูให้ป๊าป๊าย่างให้ก็ได้ลูก
เบียร์นั่งฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะ
เอากุ้งไหมลูก ย่างไหมครับ ปลาหมึกเหรอครับ
เดี๋ยวจะปวด
หนวดนะครับ
โอ้
แต่ว่าเขาเป็นตัวผู้ชายใช่ไหมลูก
ทำไมใหญ่จังเลยครับ
ปลาหมึกเขาเป็นตัวผู้ชายใช่ไหมลูก
ไม่เป็นผู้หญิง
ไม่เขามีหนวด
นะ ปลาหมึกทุกตัวมีหนวดมันไม่เป็นไร
ใช่ไหมครับ
อ่ะ
พ่อเวเล่นมุกหนวดปลาหมึกนะครับแต่ดูเหมือนว่ากำแพงจะไม่ยอมรับมุกนี้ ดูคำแพงสิครับห่วงไส้กรอกไม่ยอมให้ใครแตะเลย และคำแพงก็ถามป๊าป๊าว่าทำไมถึงชอบนารูโตะ
ป๊าป๊าคิดว่าทำไมป๊าป๊าชอบนารูโตะ
เพราะเขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความพยายามครับลูกเขาต่อสู้จากคนที่เขาไม่มี เขาเป็นคนที่ไม่มีความสามารถเหมือนเพื่อนแต่เขาพยายามจนเขาเก่งมากๆเลยนะครับ ป๊าป๊าก็เลยชอบนารูโตะครับ เขาฝึกจนเขาเก่งเลยนะ
หนูชอบจิ้งจอกเก้าหาง
ทำไมถึงชอบจิ้งจิ้งจอกเก้าหางครับ
มันเก่ง
เก่งยังไงครับลูก
เก่งที่
เล่าให้ป๊าป๊าฟังหน่อยครับ
เก่งที่ที่เล็บ
เล็บเขาเป็นยังไงครับลูก
แหลมๆเหมือนแมว
แล้วยังไงอีกครับ
แล้วก็หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
จริงๆแล้ววันนี้เป็นไข้นะครับแต่ว่าลืมอาการไข้ไปหมดเลยเพราะว่ามีความสุขมากที่สุดเลยครับ
เป็นไรครับ ไม่อะดิดู
หันกลับไปที่พี่เบียร์ตอนนี้ล่าสุดเชฟเบียร์ทำไฟท่วมครัวเรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่บอกนะครับว่าวันเกิดมันคือวันธรรมดาหนึ่งวันครับแต่ว่าเราอยากรู้สึกพิเศษในวันธรรมดานี้จากคนที่เรารักและไม่ต้องมากมายหรอกครับแต่แค่ใส่ใจก็พอ เค้กปีนี้เป็นแซลมอนเค้กนะครับเพราะว่าวันนี้คนส่งเค้กมาประมาณยี่สิบกว่าคนครับ
ไปเลยไหมฮะ อ้าว ร้อง ต้องร้องเลยนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
เป่าเลยเป่าเลย
คำแพงบอกว่าเป่าเลยเป่าเลยเพราะว่าอยากกินแซลมอนแล้วเพราะแซลมอนคือของโปรดอีกอย่างหนึ่งของคำแพงครับ
Happy birthday to you
ของชอบป๊าป๊าด้วยคุณครับ
ของชอบหนูเหมือนกัน
น่ากินมากเลย
กินเลยกินเลย
อ่ะโอเคป๊าป๊าให้กินนะอ่ะ
ชิมเลยครับ
แต่มีคนหนึ่งที่ต้องเอาแซลมอนไปย่างก่อนนั่นก็คือซอเวเพราะว่าซอเวไม่กินดิบทุกกรณีครับ
อันนี้ตั้งใจ
ต้องกินนะ
อันนี้ตั้งใจหาให้เลยนะ
แต่พ่อไปหาให้ก็ต้องกินด้วย
พ่อไปกินด้วยไหม
ไม่กินค่ะถ้าทุกคน ชอบก็กินให้เต็มที่เลยนะคะวันนี้ สาเหตุที่การเอาแซลมอนเพราะว่ามันได้กินกันทุกคนว่าซื้อเค้กมาทุกคน ไม่ค่อยกินเท่าไหร่
เลยวันนี้
ให้ป๊าป๊า กุ้งก็คือกุ้งสดเพราะเป็นคือปลาหมึกสดนี่เองก็คือของขวัญวันเกิดของเรานะครับ
ถึงเวลาที่ต้องชิมฝีมือของพี่เบียร์แล้วนะครับ เซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะครับเพราะว่ามันอร่อยมากๆ
ปลาหมึกสุกยัง
แซ่บ
เฮ้ย
หมดแล้ว
อร่อย
เบียร์ทำตั้งแต่สี่โมงเช้า
อร่อย อร่อยเลย
เออมันนุ่มๆนะเต็งเนาะ
อืม
นี่คือคอหมู เราจะติดใจ
อุ้ยอร่อยจังนั่งอยู่นั่นแหละลูกไม่ต้องมา
ไม่ติดใจไม่ติดใจ
อร่อยเลย
กินวาซาบิ
ของขวัญวันเกิดจากอากุ้งพ่อเวมาแล้วนะครับแต่ของขวัญจากอากุ้งทำเอาป๊าป๊ากรี๊ดเลยครับ เพราะว่ามันคือนารูโตะเป็น figure นารูโตะตัวแรกในชีวิตด้วยและอยากจะบอกว่านารูโตะคือการ์ตูนที่ชอบมากที่สุดเลยครับเพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่มีความพยายามสูงมาก
วันนั้นเห็นนั่งคุยกันตาลุกวาวเลย
กำลังจะสั่งด้วยแต่หาที่สั่งไม่ได้
เรานำหน้าไปหนึ่ง
หนักนะหนัก
เอาพ่อเวพ่อเวมาเลย
ไม่ไม่ไม่แกะดูหน่อยหรอมันเป็น
ไม่จะรอรู้คนเดียว
เยอะ
อะไรตัวเองทำไม
นี่คือหนักขนาดนี้
มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ตู้เย็นน้อยเราเล่นเราเล่นเราเล่น
อันนี้
ให้ทายว่าอะไรคะ
เขาเช็ดตัวเหรอ
ผ้าห่มสิคะ
อะไร
เฮ้ยจะห่อกับแพงๆดิ
อะไรอะเธอ
เอาให้ให้ทายก่อนค่ะ
ตู้เย็นน้อย
ทายมันจะไม่ได้เปิดอะสิ
ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ตึงดึงตึงดึงปีกายจะเป็นกล้องหน่อยๆเนาะปีนี้กล้องใหญ่เลย
เอา
เอาป๊าป๊าหยิบขึ้นก่อน
ลุ้นของพ่อเวต่อนะครับของพ่อเวเป็นเสื้อกันหนาวครับเพราะว่าเดือนธันวานี้เราจะเดินทางไปญี่ปุ่นกันครับใส่พอดีเป๊ะเลย
อุ้ยร้อน
เออพอดีอยู่
พอดีอยู่
ได้
ได้ได้ได้
ขอบคุณค่ะ อ่า
แล้วก็อันนี้ของหนู ของหนูกับกุ้งนางคือหนูสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานไม่รู้ว่าพี่เวหมูกระทะแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่เบียร์หมูย่างหนูเลยเป็น อันนี้เป็นหมูหันค่ะ
หมูหัน
หมูหัน
เขาวางจังไหนล่ะเอา
หมูหันเหรอ
Thank you
หมูหัน
หมูหันครับ
เอ็มมาพร้อมกับเค้กแล้วก็มีหมูหันกล่องใหญ่มาด้วยน้องฟิล์มน้องมีมี่ก็มีเค้กมาให้พ่อด้วยนะครับเป็นตัวแทนจากลูกๆฟีนิกซ์ทุกคนครับ
วันนี้มาวันเกิดพ่อเอครับ เราก็จะมา ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์พ่อในตัวแทนลูกฟีนิกซ์ครับ
ข้างในเป็นทองคำแท่ง
ใช่ค่ะ เป็นทองคำแท่งนะคะ
แต่แต่ว่ากินได้นะครับทองคำแท่ง นี่ สุดยอดเลย
ว้าวเดี๋ยวไปบอกป๊าป๊าเลย ป๊าป๊า
ขอบคุณนะคำแพง ต้องเงียบๆสิ
หนูอันนี้จริงหนูบอกไปก่อนแล้ว
น้องฟิล์มกับน้องมีมี่ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์พ่อนะครับแต่ว่าดูเหมือนคำแพงจะไม่ให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ มีความสุขมากเลยนะครับเพราะว่าฟิล์มแล้วก็มีมี่เป็นสมาชิกใหม่ของบ้านเราฟิล์มเพิ่งออกเพลงใหม่นะครับชื่อเพลงรวยใหญ่ฝากผลงานของลูกชายด้วยนะครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
เราก็ไม่กล้าร้องเราเป็นนักร้องมาแล้ว
เขาไปอย่างเขาจังหวะร้องเพลงนี้ว่าไม่มีใคร
อันนี้เป็นตัวแทนจากเพื่อนๆฟิล์มค่ะ
โอ้น่ารักมากเลย
ขอให้พ่อมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ มานั่งกินข้าวด้วยกันลูก
เสร็จจากการเป่าเค้กมาจัดการหมูหันของเอ็มครับหนังหมูกรอบแล้วก็อร่อยมากนะครับ
ฮันเดอบาทนี่ละเจ้าคือสิมีแหงละเจ้าถือเขาเบิ่งแยงละเขาถึงจกถึงบายฮันเดอบาทนี่ละเจ้าคือสีแซบหลายแล้วเอาคอยไว้ใส่ ถามแน่
ตัวเอง
ขอแบบเล่นเล่นเล่นแต่กูเล่น
เล่นก่อนท่อนหนึ่ง
คบกันมาสิบปีไม่เคยขอเพลงซอเวสำเร็จสักทีเลยครับ
ฮันเดอบาทนี่ละเจ้าคือสิมีแหงละเจ้าถือเขาเบิ่งแยงละเขาถึงจกถึงบายฮันเดอบาทนี่ละเจ้าคือสีแซบหลายแล้วเอาไปไว้ใส่ ถามแน่
มันเจ็บตรงนี้เจ็บ
คนละเพลงครับพี่คนละเพลงครับพี่
วันเกิดปีนี้เรียบง่ายแต่มีความสุขมากเลยครับขอบคุณทุกคำอวยพรขอบคุณของขวัญทุกชิ้นขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้เสมอสำหรับผมแล้วทุกคนคือของขวัญวันเกิดที่ล้ำค่าที่สุดขอบคุณทุกคนมากครับ
ฮันเดอบาทนี่ละเจ้าคือสีแซบหลายแล้วเอาคอยไว้ใส่ ถามแน่